ใช้มีดบินครบไปห้าห้าตัวนะครับปลดล็อกคนดูเพิ่ม หนึ่งพัน คน ลองระยะสองเมตรดู เผื่อโดน หุยหุย หุย โดนโดน โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมโรบินหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม PB หรือว่า Point Blank นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมา เอามีดบินนะครับปาเราคนกันมาดูกันว่า โอ้เฮียตายเลย มาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถเอามีดบินเนี่ยปาเราคนได้หรือไม่นะครับซึ่งนี้ก็อยู่อันนี้นะเขาเรียกว่าอะไรวะเซิร์ฟมือใหม่นะครับผม นะดูทรงละน่าจะชิวๆเดี๋ยวเลยขอยิงก่อนนะโอเคยิงเคลียร์คนเคลียร์คนเอ้า มาเดี๋ยวเราใช้มีดบินทั้งเกมเลยนะครับ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบหุย หุยไม่ตาย โอ้โห อะไรวะเนี่ยอึดใช่ไหมโอ้โหเฮีย หุยโคตรอึด เอาใหม่เอาใหม่คือถ้าอย่างนี้มันมันแบบเกิดมาเรื่อยๆครับเอาว่าเราจะไปเล่นแบบว่าแมปวางระเบิดละกันนะครับผม เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยไปโดนแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยฟังเบส ไอ้ไอ้แฟงเบสโอ้โหเฮ้ย ยิงไม่โดนปะโท ฮ่าฮ่ามาเจอกันอีกแล้วเอาใหม่ครับเมื่อกี้ ยังไม่ได้เอาจริง อย่าให้โก้เอาจริงครับนะคราวนี้คือของจริงเข้าสิง นะครับ Dopper Edwin นะครับก็ต้องอึ้งกับสิ่งนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพึ่งนะครับ สิ่งมหัศจรรย์กำลังจะเริ่มแล้ว เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะครับ เอาไอ้ เฮช ชะรู้สึกว่าคริสชัย คริชชี่ ยังไงครับโอ้ headshot นะครับผม ตอนนี้นะครับทีม เอาลีลาครับมีลีลาตามสเต็ป เด็ก PB ต้องมีลีลาเวลากูระเบิดหน่อยนะครับ มาผมเดี๋ยวเราจะเล่นแบบ Etern Road กันนะครับผม โดยการที่ว่าเราจะเอามีดบินไปไล่แทงกันนะครับซึ่งบอกเลยว่ามีดบินเป็นสิ่งที่ ย้ายสุดแล้วในการใช้มีดให้มันแบบว่า แทงโดนครับ เอามันอยู่ไหนวะ เอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้าสวย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเหยื่อมีเหยื่อ Assassin นะครับดักนี้ต่อดักนี้ต่อเฮ้ยมีคนโง่มาหนึ่งคน ยังไงครับจังหวะนี้ ตอนนี้เขา เฮ้ยเป็นไม่ได้ยังไงนี่ เฮ้ยหลังมาใช้มีดบินครบไปห้าห้าตัวนะครับปลดล็อกคนดูเพิ่ม หนึ่งพัน คน นะครับดักที่เดิมนะครับที่นี้น่าเป็นที่ที่เราดักได้ดีสุดแล้ว เราจากตรงนี้นะครับผม ว่ามันจะมีคนมาเกิดแถวนี้ อุ้ย น้องย่องน้องย่องเฮ้ย เมื่อไหร่มือจะกดเนี่ยฮะ อ่าฮะอาแปะมาเออกว่าได้เล่นมาโท นี่ต้องให้โก้จัดการต้องให้โก้เป็นหัว เขาเรียกหัวใจโหอยู่ไกลซะด้วย ดูทรงแล้วเรา ต้องวัดสไนกับมันไปก่อนเอาละครับพอดูรู้สึกว่าเราจะเจอสายเติมด้วยสงสัยเราต้องเอาให้ร้องลงมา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  อ่าฮ่าฮ่า ซึ่งจริงๆนะครับเราจะเอามีดบินเนี่ย หนึ่งนัดไม่ได้ดังนั้นเราต้องเอาสไนยิงก่อนประเดิมไปหนึ่งนัดก่อนแบบนี้ แล้วก็ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราต้องเอา วิถีมีดบินนะครับผม ลองระยะสองเมตรดู เพื่อโดน หุยหุย หุย โดน โอ้ทำได้ไงวะเฮ้ยยายเก้ เฮ้ยเมื่อกี้จัดออกนะเราต้องแอคก่อน เออทำอะไรแล้วครับคนมันเทพอะ แค่นี้ยังจิ๊บจิ๊บนะ headshot เนี่ยเออโดน